ตะวัน
อ้าวเป็นไง
เหนื่อย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
เออแล้วพี่เอไม่กลับมาด้วยกันเหรอ
ไม่กลับมา โอ๊ย เหนื่อยจะแย่แล้วตะวันคนของยายคุณหญิงนะยุ่งมากเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นนะฉันน่ะปวดหัวเฮียเอที่ว่าใจเย็นใจเย็นอย่างเงี้ยนะเกือบจะเอาเก้าอี้ทุ่มหัวแล้วรู้ป่ะเธอโชคดีมากเลยนะที่ไม่ได้ไปอ่ะโอ๊ยพูดแล้วเจ็บใจ
โอ้ยฟังอย่างเงี้ยฉันยิ่งควรจะไปช่วยด้วยอีกคนนึงอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเลยจ้ะไม่ต้องไปช่วยเลยนะจ๊ะเพราะว่าที่นั่นไม่มีอะไรเลยเหงาจะแย่อยู่แล้วและยิ่งเธอไปเห็นบรรยากาศพวกหาดทรายสายลมสองเราอย่างนั้นนะยิ่งทำให้เธอนะคิดถึงแฟนเธอเข้าไปใหญ่
รุธคะ วันนี้บุตรต้องใช้รถนะคะ วันนี้บุตรให้คนขับรถของคุณลุงมารับคุณได้ไหมคะ
อย่าไปรบกวนคนอื่นเลยบุตรผมกลับเองได้
แล้วคุณจะกลับไงล่ะคะจะนั่งรถสองแถวกลับเหรอ บุตรว่านะคะบุตรจะหารถดีๆให้คุณสักคันหนึ่งอะเผื่อว่าคุณจะสะดวกมากกว่านี้
ไม่ต้องหรอก เรื่องนี้นะเดี๋ยวผมจะจัดการเองได้
เอาเป็นว่าสักเสาร์อาทิตย์หน้าดีไหมคะเราเข้ากรุงเทพกันไปดูรถนะคะ บุตรกะว่าบุตรจะเข้าไปช้อปปิ้งด้วยค่ะ คุณเคลียร์งานให้ดีก็แล้วกันนะคะ บุตรไปนะคะ
โทษนะคะถ้าบ่ายนี้มี messenger เข้ามาฝากให้เขาส่งนี่ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาชวนคุณไปทานข้าวอะครับ
มีเหตุผลดีๆที่ทำให้ฉันต้องไปด้วยไหมคะ
เหตุผลดีๆก็คงตอนนี้ผมก็ว่างคุณก็ว่าง เราก็น่าจะไปทานข้าวด้วยกันได้จริงไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งคืนนี้ผมต้องบินไปเพิร์ธด้วยคงจะไปหลายวันหน่อย เลยอยากจะมาเห็นหน้าคุณก่อนไปอ่ะ
คงยังเป็นเหตุผลที่ไม่ดีพอมั้งคะ
จริงๆผมควรจะโทรมาบอกคุณก่อนนะครับ แล้วผมสัญญาเลยคราวหน้าเนี่ยผมจะโทรมาขออนุมัติคุณก่อนเลย ไม่รวบรัดโมเมอย่างนี้อีก ไปนะครับ จริงๆชวนเพื่อนๆไปด้วยก็ได้นะครับ
ตะวันคืออย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะออกไปทานข้าวกับหน่อยเขาตะวันจะไปกับเราก็ได้นะไปไหม
ไปเถอะจ้าไม่เป็นไร
แต่ตะวัน
งั้นเดี๋ยวไปทานร้านข้างๆนี่ก็ได้ค่ะนะคะเพราะเดี๋ยวฉันต้องรีบกลับมาทำงานต่อ
ได้เลยครับยังไงก็ได้ครับ
ไปนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไง งานนี้น่าสนใจไหม
ก็ดีไป แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย แกต้องมาแก้ไขเรื่องตัวเลขใหม่ งบน้อยขนาดนี้ทำไม่ไหวหรอก
อ่า
เอาหน้าไม่ต้องใจร้อน ถึงจะไม่ได้งานนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีงานใหม่เข้ามาอีก
ก็ฉันเนี่ยมันเป็นคนจริงจังกับงานนี่หว่านะชีวิตฉันก็มีแต่งานนี่แหละ นี่ <laughs> ฉันไม่มีสาวๆมาตามตื้อเช้าตื้อเย็นอย่างนายนี่มันก็ได้มีอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่าทำ
เออเอานาเอานาเอานาเอานะ ขอร้องเลยอย่าพูดถึงเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้อร่อยเหรอครับ
ค่ะ อาหารก็เร็วดีด้วยค่ะ
ตอนนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้คุณตะวันมีเวลาให้ผมกี่นาทีล่ะครับ
ครึ่งชั่วโมงไม่ขาดไม่เกินค่ะ พอดีบ่ายมีประชุมกับเจ้านายค่ะ
โอเคครับครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมง อาชีพอย่างผมทำให้รู้จักค่าของเวลาเสมอ
เฮ้ย
ตะวันเจอก็ดีแล้วนะคือบ่ายนี้ผมไม่อยู่นะงานที่ว่าจะคุยกันเนี่ยเดี๋ยวไว้คุยกันวันหลัง วันไหนดีอะศุกร์นี้ดีไหมศุกร์นี้ผมว่างตลอดบ่ายเลยนะ
เฮ้ย ไปคุยที่ออฟฟิศก็ได้
อ๋อโอ้ <laughs> ขอโทษทีเราไว้คุยกันวันหลัง ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ คราวนี้เวลาก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราแล้วสิครับ ขอบคุณครับ
โอ้นี่ตกลงเจ้านายใหญ่จะไม่ไปกับผมจริงๆเหรอครับ
ฉันอยู่เคลียร์งานที่นี่ดีกว่าเสร็จแล้วจะได้กลับไปทำงานของฉันต่อ แล้วจำไว้เลยนะโปรเจกต์นี้ถ้าคุยเรื่องตัวเลขไม่ลงตัวเราก็บายไปได้เลย
คุณบุรีคะ คุณธิดารัตน์โทรมาอีกแล้วค่ะ
อืม
เธอบอกว่าให้รีบโทรกลับไปด้วยค่ะแล้วถ้าเธอโทรมาอีกจะให้ตอบว่าไงคะ
ก็บอกว่า เดี๋ยวผมโทรกลับก็แล้วกันนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่รับสายนะ
ค่ะ
นั่นไง มีคนตามให้กลับไปทำงานอีกแล้วสงสัยจะเป็นงานด่วนนะคุณบุรี
โอ้ย
เดี๋ยวคุณบอกคุณนวรัตน์ว่า confirm นัดลูกค้าได้เลยนะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อคุณบุรีเหรอคะคุณบุรีออกไปหาลูกค้าค่ะ เรียนท่านแล้วค่ะ อ๋อค่ะค่ะไม่ลืมแน่นอนค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าจริงๆเลยอ่ะพี่บุตรนี่ดาโทรไปหาพี่บุรีตั้งหลายครั้งแล้วนะพี่บุรีไม่เคยอยู่ออฟฟิศเลยอ่ะแล้วก็ไม่ยอมติดต่อดากลับมาเลยด้วย นี่ไม่รู้ว่าพี่บุรีเขาจะให้ดาง้อไปถึงไหนนะ ดาเองเนี่ยก็ไม่มีความอดทนสักเท่าไหร่หรอก คราวนี้นะอย่าให้ดาเจอตัวก็แล้วกันดาจะโกรธจริงด้วย
ก็เธอใช้อารมณ์อย่างเนี้ยใครเขาอยากจะไปคุยด้วยล่ะ
อ้าวก็นี่พี่บุรีเขาไม่ยอมติดต่อดากลับมาเลยจะไม่ให้ดาโมโหได้ยังไงล่ะพี่บุตร
ถ้าโทรไปแล้วไม่เจอตัวเนี่ยไปหาถึงที่เลยดีไหม
โอ้โห ดาไม่วิ่งไล่ตามพี่บุรีไปถึงกรุงเทพหรอกนะทำแบบนี้พี่บุรีเขายิ่งได้ใจใหญ่อะสิดาไม่เอาหรอก
ใครบอกเราว่าเราจะวิ่งไล่ตามเขา มันเป็นเรื่องบังเอิญต่างหาก ที่พี่กับรุธเนี่ยจะเข้ากรุงเทพพอดีแล้วถ้าเราจะแวะเลยไปเยี่ยมพี่บุรีเนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหม จริงไหม
ตะวัน
อ้าวซื้อเค้กมาฝาก
อ๋อของฉันเหรอตะวัน ผู้ชายที่ไปทานข้าวด้วยใครอะเพื่อน เพื่อนเหรอเฮ้ยเพื่อนพิเศษหรือเปล่าตะวันไม่เห็นแนะนำให้รู้จักกันบ้างเลยอะ
เขาชื่อวุฒิภูมิพอดีแวะมาแถวนี้ก็เลยไปทานข้าวด้วย ก็แค่นั้นอ่ะ
แค่นั้นน่ะนะนี่ตะวัน ผู้หญิงเราเนี่ยมันอ่อนไหวนะและจุดอ่อนของผู้หญิงเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่ความใกล้ชิดฉันกลัวเธอจะใจอ่อนจังเลยตะวันนี่ยังไงนะก็ให้นึกถึงคนที่เขารอเธออยู่บ้างนะ
ผู้ชายอ่อนไหวแล้วก็อ่อนแอยิ่งกว่าผู้หญิงสิ เธอเตือนผิดคนแล้วล่ะหนู มันก็สายเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้แล้วด้วย ฉันทำงานก่อนนะ หาอะไร
ฉันว่าโต๊ะเธอมันโล่งๆชอบกลนะเอ๊ะมันขาดอะไรไปบนโต๊ะหรือเปล่านะมันเคยมีอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ
ไม่
ไม่มีอะ อ้าวฮัลโหล นี่ยืนประชุมกันจะไปไหนกันจ๊ะ ไปด้วยกันรีบไปเดี๋ยวรถติดไปเถอะนี่รู้ไหมรถติดอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจรถจะจนใจเอง
มีอะไรคะ
ผมยังไม่มีโอกาสบอกคุณว่าผมดีใจนะ ที่คุณกลับมาทำงานที่นี่อีก
ฉันก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาทำงานต่อ
ผมก็ดีใจนะที่คุณเข้าใจทุกอย่างได้ดีขึ้น
ที่จริงมันไม่น่าจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ ฉันเสียใจนะคะ ที่ต้องทำให้เจ้านายดีๆแบบคุณนิกอะค่ะต้องไม่สบายใจ
ผมกับนิกเนี่ย เตรียมพร้อมที่จะรับปัญหาได้ทุกเรื่อง สนุกกับการแก้ปัญหานะ มันทำให้งานท้าทายไม่น่าเบื่อ แล้วก็ตั้งแต่คุณเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าสนุกกับการแก้ปัญหามากขึ้นไปอีก อย่าเพิ่งรีบลาออกไปไหนนะคุณ
เออนี่ งานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
งานก็เหมือนเดิม คนก็กวนประสาทเหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลย
นี่แล้วเจอคุณวุฒิบ้างหรือเปล่า
ก็เพิ่งไปกินข้าวด้วยกันมา
จริงหรือเปล่าดีจังเลยดี
<laughs>
นี่ฉันว่านะเธอทำอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วรู้จักเปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้างฉันว่าเขาก็เป็นคนน่ารักดีนะดูเป็นคนดีแล้วก็โรแมนติกด้วย ฉันว่าผู้ชายคนนี้เหมาะกับเธอแล้วก็ไปได้ดีที่สุด
มันคิดไปไกลเลยวัน
อ้าว
คนที่เคยมีประสบการณ์เลวร้ายอย่างฉันนะ มันคงนานอะ นานมากด้วยถ้าฉันจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเนี่ย คงไม่มีใครรอฉันไหวหรอก
เอาเดี๋ยวสินี่ ต่อให้ผู้ชายคนนั้นจะดีขนาดไหนงั้นเหรอ
ตอนนี้ฉันรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายแสนดีน่ารัก แต่เขาจะดีอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ ฉันไม่อยากหวังแล้วก็ผิดหวังอีกแล้วนะ
โอ้โหนี่ทำไมงบเธอมันบานตะไทยออกไปอย่างเงี้ยฮะยายหนู
ก็ไปถามคุณหญิงของบอสดูเองสิคะหนูกับเฮียเอเนี่ยนะคะไม่ฆ่าลูกค้าตายเนี่ยก็บุญแค่ไหนแล้วบอสรู้หรือเปล่า
พูดแค่นี้ก็ไม่ต้องเถียงก็ได้
มันไม่ใช่เถียงแต่นี่มันเป็นการอธิบายให้บอสเข้าใจบอสไม่ได้ไปที่งานบอสไม่รู้เหตุการณ์ว่ามันเป็นยังไง
อธิบายก็เบาๆก็ได้ไม่ต้องทำเสียงแหลม
ก็ไม่ต้องเถียงก็ได้เวลาอธิบายเนี่ย
อะไรกันนะนิก
<laughs> คุณบุรีคะดูสิคะบอสนี่นะคะเอาแต่บ่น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 มาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะหนูเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะคะคุณบุรี
นี่แกมาดูเองสิฮะนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้แน่นอนเลย
ฉันดูแล้วล่ะ งานนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก
เห็นไหมคะเอาละค่ะจบเป็นอันว่าหนูเนี่ยนะคะพ้นผิดทั้งหลายทั้งปวงละไปละค่ะ
เดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ
ฝากแบบของตะวันคืนด้วย
แค่นี้ก็ได้ละค่ะ บอสรู้หรือเปล่าว่าตะวันมีหนุ่มใหม่มาจีบแล้วนะนี่สงสัยจะเลิกกับแฟนที่เมืองนอกแล้วล่ะแต่ก็แปลกนะไม่เห็นเขาทำท่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นเลยนะบอสนะ
เหรอทำไมอ่ะเลิกกับแฟนจะต้องทำท่าหงอยๆด้วยเหรอแค่ผู้ชายคนเดียว
แสดงว่าบอสรู้ ว่าเขาเลิกกับแฟนเขาใช่ไหมโอ้โหปิดปากเงียบไม่เล่าให้ฟังกันบ้างเลยนะ
ทำไมฉันไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนเธอนี่
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะบอสทำไมมีหนุ่มใหม่มาจ่อคิวเร็วนักเนาะนี่ตะวันนี่เขาเสน่ห์แรงเหมือนกันนะบอสเนาะ
อยากเป็นแบบเขาไหม
ว่าบอสเนี่ยอยากสิใครไม่อยากล่ะ
ไปตายแล้วเกิดใหม่สินะเผื่อจะได้เป็นแบบเขาบ้าง
โอ้โห ปากเหรอเนี่ย แย่จังเลยอ่ะ
ไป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 จะทำงาน
รู้แล้วน่ะจำไว้เลยนะมีอะไรแล้วไม่ยอมเล่าให้ฟังกันอย่างเงี้ย ไปก่อนนะคะคุณบุรี